คำเตือน คลิปนี้มีการเล่นแบบ realistic หรือการเล่นแบบสมจริง เพราะเราเล่นเกมในระดับยากสุด หากท่านผู้ชมใดดูคลิปนี้แล้วรู้สึกไม่ชอบ ไม่ถูกใจ ก็ขออภัยมาณคลิปนี้ด้วย กราบแนบแทบโต๊ะกับรายการไม่โก๊ะKori FushiNoผมวันนี้จะมาเล่นเกม Call of Duty World at War นะครับผมกับในภารกิจที่ เก้า กันนะครับ ในระดับที่ยากสุดๆกันเลยนะครับไปลุยเลย กับคุณเปเตโก้คนเดิมเลยนะครับ ตอนนี้การป้องกันที่ซีโลแตกแล้ว ไม่มีใครมาขวางระหว่างกองทัพแดงและบูและเบอร์ลินอีกต่อไป ตอนนี้เรามาถึงเบอร์ลินแล้วนะครับ ทุกๆวันเราบุกทะลวงลึกในอาณาเขตของเยอรมัน ทุกๆวันความหวาดกลัวและความสิ้นหวังได้เข้าชนชัยในตัวพวกเขาแล้ว เมื่อรถไฟเราไปถึงที่เบอร์ลิน พวกเขาจะไม่มีที่หลบซ่อนอีกต่อไป โอเคครับไปลุยกันเลยนะครับ อ่า คนเดิมครับคนเดิม เพนเนโก้เหมือนเดิมเลยนะครับ เพิ่มเติมคือนั่งรถไฟนะครับ แต่ไม่ได้นั่งรถถัง <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ รถไฟเกิดการสะเทือน เกิดความหวั่นไหว ก่อความใจเกเร ไม่ใช่ละ <laughs> ลุยต่อแล้ว อืม ลุยต่อลุยต่อ อืมกระตุชานี่ยิงมันอยู่คันเดียวเลยเนาะ มาแล้วฝูงหา missile อืม อูรา กระตุชาเปิดแล้วเราก็เปิดตามนะครับ ไปลุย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  โผล่มาโผล่มา ปะทะแล้ว ลวง โผล่มาอีกโผล่มาอีกอืมไม่รอด อุ้ยอือหือ ลูกน้องยิงใส่เอง โอ้โห ไปเลยคุมเลนตรงนี้เลย อืม ถึงว่ามาโอ้ย อยู่ตรงไหนเนี่ยแหละสักที่นึงอะ โผล่มา มีไหม อืม ล่วง เฮ้ยถอยเว้ย เออ เฮ้ยโผล่มาโผล่มาเห็นแขนอยู่ อืม Panzer เหรอ Panzer Panzer เช็คเหรออืม ยังไงยังไง ตัวไหนโผล่ก่อน หรือ Panzer เช็ค เก็บก่อนเก็บก่อน ไอ้ตีแม่งตัวอันตราย อืม แตก โอ้ยเละดิ อืมสเช็คแตก มามาครับว่ามาอืมยังไง โผล่มาครับโผล่มา ลวง อุ้ย ไม่ไม่ตายด้วยนะเมื่อกี้ จุลุก เฮ้ยไม่ตายอีกโอ้โหมอซินนะเนี่ย ไรเฟิลโคตรแรงเลยเนี่ยโอ้โหยิงเม็ดเดียวไม่แตก สุดยอดเลย ว่ามา โอ้ย เอ็ม จี โอ้ shit อืม มีไหม จุลุก เพนเซอร์เช็คแม่งอยู่บนตึกว่ะ ก่อนเก็บก่อนอันตรายอันตราย สักครู่สักครู่ โอ้ หัวโผล่ โอ้ย อ่ะโอ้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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น มี มีตัวรอบกัดมาวะ โอ้ แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อืม แล้วประเด็นคือมันมาได้ไงวะ อืม ว่ามา โผล่หน่อยโผล่หน่อยเอ้ยเอ้ยนี่นี่ ไม่โดนเฉย what the fuck no damage เฉยเมื่อกี้ จุลุก เดี๋ยวขอกระสุนหน่อย มีกระสุนให้บริจาคไหม นี่มา ขอประชามา โอ้ยเอ้ยเอ้ยหืม กูสักครู่ จะตายเมื่อกี้ ไหนอีก แพนเซอร์ โผล่มาโผล่มา อืม สลับจุด อยู่ไหนอีก object complete ละ fuck ไปลุย หมดยังหมดยัง เฮ้ย ระวังระวังระวัง ไปได้ยัง ไปลุย อยู่ตรงไหนอีกวะ สักครู่สักครู่ มามาเดี๋ยวขอ เก็บของจากศพก่อนแป๊บนึง มีใครตายไหม ไม่มีเลยไป ลุยต่อ ชีวิตต้องเดินต่อไป จุลุก เฮ้ย รอดมาได้ไงวะเนี่ยอืมปาดคอเก็บให้หมดครับเก็บให้หมด อย่าปล่อยให้ทรมาน <laughs> ต้องปลิดชีพพวกนี้ อ้าว surrender ลงทันครับจังหวะนี้ <laughs> ไป เป็นการล้างแค้นนะครับ ล้างแค้นจากการโดนสังหารหมู่ นะครับ ลุยเลยให้ลูกน้องนำก่อนนะครับเราอย่าไปนำลูกน้องเดี๋ยวลูกน้อง ชอบมาเดินแบบว่าเดินแบบมากองข้างหลังอะแล้วเวลาระเบิดมาทีนึงแบบ หนียากแล้วทีเนี้ยติดเพื่อน <laughs> นะฮะ ติดเพื่อนเลยนะฮะนี่แหละชีวิตติดเพื่อน ไปลุยนำเลยนำเลย เดี๋ยวแม่งระเบิดมาทีแม่งชอบมาติดเพื่อนอีกบ้าบอ เดี๋ยวเช็คว่ะ ไป เฮ้ยแม่งควางน้อยหน้ามาแล้ว ระเบิดสากออกไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยพวกโอ้ย พวกเดียวกันยิงกันเองอะสุดยอดเลย เฮ้ย แม่งวุ่นวายวะ นี่แหละคือข้อเสียเกมนี้นะครับ ยิงพวกเดียวกันเองสุดยอดเลย คิดอะไรอยู่วะ เกมแม่งก็ยากพอแล้วยังจะทำให้ยากกว่าเดิมอีก จุลุก อืม มามายืนเรียงตัวมา โอ้ยลูกหมด โอ้ชิต ลูกน้องแตกต่อหน้าต่อตาเลยเมื่อกี้ ไปขอกระสุนหน่อย เยอะเลยกระสุน ตาย อย่าขวางอย่าขวางอย่าขวาง จุลุก เฮ้ยลูกน้องตายต่อหน้าอีกหนึ่ง อืม จุลุก โอเคยังไงครับ โหไหมมีไหมมีนี่ไงเก็บไปดิ จุลุก ขอกระสุนหน่อย เอาสิ้นมา เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ เออบุกไปบุกไปอืม เจ็บปะนะโดนไปเม็ดนึง จุลุก ว่ามา เคลียร์แล้วมั้งตรงเนี้ย โอเคเคลียร์ เช็คหน่อย โอเคเคลียร์ละ อันนี้อันนี้ทำอะไรอะ มีดันกงดันกล่อง ตายไป มายิงเล่นในพวกนี้ โอ้โห ตายไหมตายตายสนิท มาอีกอะ อืมตายไหมตาย ไม่ได้พูดไปได้เกิดอะบอกเลย จุลุก ขอกระสุนหน่อย ขออย่างเดียวนะอย่ามาเป็นผีหลอกเลยนะ แค่ขอกระสุนมาใช้ในการลบ จุลุก จะลุก จะลุก โอเคยังไงครับโห ขยันมาจริงวะ แต่อย่าลืมด้วยนะครับระบบมันมีไอ้นี่ด้วยนะ อ่ามันมีมันมีจำกัดการเกิดนะครับมันไม่ได้มาตลอดเวลานะครับ อ่า มันมีจำกัดการเกิดอยู่นะครับ ยกเว้นฝั่งเราฝั่งเรามันเกิดได้ตลอดลูกน้องอะ <laughs> แต่ถ้าฝั่งมันมันมีจำกัดการเกิดนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับต้องยิงไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะหมด ขอให้ใจเย็นๆในการเล่นครับ เฮ้ยระเบิดถอยก่อน ไอ้ มา ขอกระสุนหน่อย โอเคมีไหม ไม่มี หมดแล้วหมดแล้วโอเค ว่ามา อ่า เข้ามาแล้ว บรรยากาศน่ากลัวมากเลย ของตรงเลยนะถ้ามากลางคืนนี่แบบหลอนเลย ไม่แปลกหรอกไอ้โหมดซอมบี้อ่ะแม่งจะทำบรรยากาศได้หลอนมากเลยนะ ไม่แปลกใจไม่แปลกใจ นะแต่ก็สนุกนะซอมบี้สนุกมาก
That is why I am suspicious.
เว้ย
Move carefully, comrade.
เสียงมาจากตรงนั้นไป ตึ้งเป็นไง เงียบ ขวาไปอีกว่ามาไม่มีเลย อืมโอ้โหลูกหมดลูกหมด วางเบิดไปเฮ้ย ลุกไม่ได้เฉย ป่าดักไว้ นี่อีก เฮ้ยเฮ้ยหลบก่อน เฮ้ย โอ้ชิต จะลุก หนึ่งแป๊บนึง อืม โอ๊ย พวกเดียวกันยิงอีกแล้วโอ้โหนำไปได้ไหมเนี่ย ระเบิด บึมไป จุลุก เฮ้ย ว่ามา ไปกันเป็นกองเลยจังหวะนี้ เฮ้ย แพนเซอร์เช็คนี่ว่ะ ไปลุย อืม จุลุกอุ้ยอืมเฉียวหน้าเลยเมื่อกี้ commander ยิงอะไรวะยิงใส่กำแพงเหรอ อืมจุลุก จุลุก ว่ามา อืม จุลุก เหมือนยังวะ หมดแล้วหมดแล้วเคลียร์เคลียร์ จุลุก อ่ะจุลุกจริง <laughs> ว่ามาเช็ค ตรงนี้อีกเหรอ ลวง ว่ามา เฮ้ย ไม่ไว้ใจเลยสถานการณ์นี้ ลวง
Good hunter. Let's move.
ไปหมดละเคลียร์ละ ยังไงยังไง โอ้กระสุนหมด ว่ามา เฮ้ย เอ็ม จี
M G has the hallway covered. Dimitri, take it out.
ถอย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  จุลุก แม่งยิงมันอยู่คนเดียวเลย ควางเบิดไปแล้ว ควางอีก ไปด้วยโมโลท็อป อืมควางไป มาครับกดดันกดดันกดดัน เฮ้ย อืม เฮ้ยอย่ามาที่ เอ็ม จี ตรงนี้พี่คุมแล้ว ว่ามายังไงยังไงมาไหมมาไหม ไม่มาคว้างนะคว้างกดดันอย่างเงี้ย อืม ลวง โอ้เพียบเลย หมดยังกระสุนนะหมดยังเอ้ยมาเยอะ ว่ามา จุลุก อุ้ยเยอะว่ะ ยังไงครับยังไงจุลุก เฮ้ย หมดยังหมดยัง กระสุนก็ไอ้ลูกระเบิดหมดละ เอ้ยอยู่ตรงนี้วะ เฮ้ยยังไง จะมาไหม เหมือนมีคนจะมาวะ ไป หมดได้ละมั้งโอ้โหนี่ขนาดเก็บไปหมดแล้วเนี่ยเก็บไปเยอะเลยเนี่ย อืม แม่งปาระเบิดใส่มาวะ ไปลุยลุยลุย อืมได้ของเพียบเลยเสียงอย่างงี้ ว่ามา จะลุก เฮ้ยลูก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 ถอยก่อน อืม จะลุก ว่ามา เอ้ย หลบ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 หน่อยหน่ามา จุ ยังหมดยัง เฮ้ย จุลุก อืม เอ้ยโผล่มา ยังไงยังไง เต็มเต็มครับเต็มเต็มแขนเลยเมื่อกี้ ไปลุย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  เก็บก่อน โอเคเคลียร์ไปลุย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  ไปเลย รออะไรกันนะ ไปเลย ปึ๊บ ไป โอ้ย ทำไมอยู่ๆเพลงดับวะเอาแยะบั๊กแยะ เจอบั๊กเพลงดับ หมดอารมณ์เลยจังหวะนี้ โอ้ย เจ็บเลย <coughs> บน ว่ามา จุลุก โอ้ มาจากไหนอีกวะ จุลุก อืม วิ่งละ ถอยนะถอยนะ ระวังนะ โอ้ ตรงไหนวะ นี่ไงเจอตัวแล้ว สวยล่วง จับอนาถ อืม แม่นแม่น จุลุก ไปลุยเลย อืม จบเกมรีบจบเกม ถ่ายไปหลายนาทีอยู่นะช่วงนี้ ไป เฮ้ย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  เชี่ยแม่งตรงไหนอีกวะ เฮ้ย ไป ลุย จบภารกิจนะครับ <laughs> ก็จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับโอเค to be continue เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมไลค์และ Subscribe ด้วยเนอะ